โอเคครับทุกคน ผมสุ่มมาเจอโปรนะครับทุกคนในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ ดูนะครับวิ่งพันยาครับทุกคน ทุกคนคิดดู วิ่งพันยา สุ่มเจอโปรตอนนี้เนี่ย5 โมง โปรมาใหม่แล้วครับทุกคน วิ่งกว่าเดิมโอ้โห โอ้โห คอยดูเดี๋ยวผมจะเกิดให้ดูนะดูคอยดู ผมแตก เห็นไหม ทุกคน ทำไม ไม่มีใครสังหารมันได้มันวิ่งเร็วเกินมันจับภาพไม่ได้ เห็นไหมทุกคน ตัวต่อมา มันเกิดหลังผม เห็นไหมทุกคน มาเจอโปร ไม่มันตอดผมมาโอ้โห โคตรเจ็บ ดูดิทุกคน ไอดีตามนี้นะครับทุกคนฝากไปแบนด้วยนะ มาบอกแค่นี้ไปแล้วทุกคน โอ้ ไม่ไหวตอนแรกๆผมก็นึกว่าคนมาเล่นตอนลากไก่มาเล่นที่ไหนได้โปร โอเคครับไปแล้ว